อุ๊ยแต่ตรงนู้นมันน้ำสวยนะดีดี
น้ำสีฟ้า
โอ้ยมีอาหารการกินด้วย
อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกแล้วนะคะเราอยู่กันที่ชายหาดบางแสนกันค่ะ
อ่า ใช่ค่ะชายหาดบางแสนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า
อ่าฮะ
วันไหนที่งานหนักโปรเจกต์หนักหรือว่าเรียนหนักๆเนี่ย
อืม
ก็มีทะเลนี่แหละที่ ฮิวใจสุดๆไปเลย
ยิ่งถ้ามันเป็นหน้าหนาวนะ ทะเลบางแสนของเรานี่มันสวยอย่าบอกใคร
ทำไมคะ อ่าถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูเองเนาะ
ใช่
แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทะเลบางแสนของเราเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกันนะคะแบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้เลยอะ
อ่าฮะ บัดได้
ก็คือช่วงที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าทะเลบางแสนของเราเนี่ยก็อยู่ใกล้กรุงเทพเนาะ
ค่ะ
อ่าเดินทางมาสะดวกนะคะ ช่วงไหนที่นักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
น้ำหรือว่าชายหาดเนี่ยก็จะมีปัญหาเล็กน้อยของเรื่องของขยงขยะ
อ่า
ใดๆเนาะแล้วก็ช่วงไหนยิ่งถ้ามีปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบูมเนี่ย
แพลงก์ตอน มันโดนเราหรือเปล่า
อุ๊ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เหม็นมันโดนแล้วมันจะเหม็นไง
อ๋อช่วงไหนที่มีปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบูมเนี่ย
อ่า อือหือ
น้ำทะเลมันจะเหม็นแบบเหม็นมากเหม็นสะบัดเลยคุณประกาศ
มันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันเหม็นมากค่ะ ก็คือสงสารตัวเองแล้วก็สงสารทะเลด้วยค่ะตักพงตักผ้าไว้ก็คือโอ้เป็นกลิ่นป่า
อ่า กลิ่นติด กลิ่นติดบริดเอ็กเซลก็ช่วยบัดได้
ไม่ได้
ใช่ แล้วเราจะช่วยเรื่องนี้กันยังไงล่ะคะ
ก็คือว่าที่มอของเราเนี่ยเขามีหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อว่าสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ค่ะ
ที่เป็นหน่วยงานที่คอยดูแลควบคุมเรื่องของคุณภาพน้ำอ่าเกี่ยวกับชายหาดต่างๆ
ค่ะ อืม
สัตว์น้ำทะเล
อ่า
คือเขาไม่ได้แค่มีพิพิธภัณฑ์ที่โชว์สัตว์ทะเลอย่างเดียว
อ่ะคือดูทุกอย่างเกี่ยวกับ
ใช่ เขามีวิจัยเลย เขามีเป็นห้องวิจัยเกี่ยวกับน้ำทะเล
โอเค
ต่างๆ ใดๆ
อ่ะอยากรู้แล้ว
ไปดูไหม
ไป
อ่ะงั้นเราไปดูกัน
ไปค่ะ เราไปดูกันดีกว่า
ค่ะ
สถาบันวิทยาศาสตร์ทะเลเองเราเนี่ยเรามีนะครับ วิสัยทัศน์หลักเลยคือเราจะเป็นองค์กรชั้นนำแห่งการวิจัย การบริการวิชาการ แล้วก็การเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเลของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับเพราะฉะนั้นด้วยพันธกิจด้วยวิสัยทัศน์ ตรงนี้เนี่ยทำให้เรานะครับมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการทำวิจัย การบริการวิชาการโดยใช้องค์ความรู้จากงานวิจัยของบุคลากรที่เป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยไปให้ความรู้นะครับไปแก้ปัญหาชุมชนนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ชุมชนมี ความมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนในอาชีพต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงถ้าเกิดว่า พื้นที่ไหนนะไม่ใช่เฉพาะแค่จังหวัดชลบุรีนะครับ จังหวัดอื่นๆในภาคตะวันออกเนี่ยหากว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของมลพิษเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยทางสถาบันวิทยาศาสตร์ทะเลเองเราก็ส่งบุคลากรของเราไปช่วยแก้ปัญหาได้ พวกเราทุกคนเนี่ยที่อยู่ที่ทะเลเราก็เองก็คงไม่อยากจะเห็นทะเลที่มีขยะที่น้ำไม่สะอาดถูกต้องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นเป็นหัวใจสำคัญของนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลโดยเฉพาะสถาบันวิทยาศาสตร์ทะเลเราวิทยาศาสตร์ทางทะเลเองที่เรามีนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางทะเลนะครับมีการเฝ้าระวังเรื่องของปรากฏการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์น้ำเปลี่ยนสีที่ช่วงบางช่วงฤดูเนี่ยน้ำทะเลมีแพลงก์ตอนบลูมากๆแล้วก็ส่งผลกระทบทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่ชวนไม่พึงประสงค์และทำให้สัตว์น้ำเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียชีวิตหรือตายลงไปได้อันนั้นคือหน้าที่หลักที่เราจะต้องติดตามเฝ้าระวังคุณภาพน้ำนะครับในขณะเดียวกันก็จะมีนักวิจัยที่ดูแลเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพด้วยเช่นกันแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับนั่นคือ เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่ ทำให้สถาบันวิทยาศาสตร์ทะเลเองเราเป็นองค์กรหลักนะครับที่จะช่วยดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางทะเลรวมถึงเรื่องของ ผลผลิตทางทะเลในการเพิ่มมูลค่าจากงานวิจัยครับ พวกเราต้องปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าแหล่งท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวจะต้องควบคู่ไปด้วยกันนะครับแต่ว่าการที่เราจะช่วยดูแลแหล่งท่องเที่ยวได้เนี่ยส่วนหนึ่งเลยก็คือนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของความมีระเบียบวินัยของการทิ้งขยะของชุมชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องร่วมต้องร่วมมือต้องช่วยกันยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยพวกเราจะเห็นว่าปัญหาหลักของชายหาดไม่ใช่เฉพาะแค่ชายหาดทะเลที่บางแสนที่เดียวนะครับที่อื่นๆก็จะมีปัญหาเรื่องของขยะนะครับที่ ถูกทิ้งลงมาโดยที่ไม่มีการจัดการขยะบนชายฝั่งที่ดีนะเพราะฉะนั้นขยะพวกนี้จากจากต้นทางก็จะ ถูกชะล้างลงมาสู่ปากแม่น้ำแล้วก็สู่ทะเลนะครับแล้วก็พัดเข้ามาตามชายหาดซึ่งบางครั้งเนี่ยชายหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีขยะซึ่งจะทำให้ไม่น่ามองเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็ต้องเฝ้าระวังเลยว่าถ้าเกิดว่าเรามีการจัดการขยะที่ดีนะครับแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยไม่ทิ้งขยะลงไปเพิ่มผมเชื่อแน่นอนเลยครับว่าหาด แต่ละที่ไม่ว่าจะเป็นหาดที่บางแสนเองที่อื่นๆเองในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีแต่ความสวยความสะอาดนะครับ การอนุรักษ์เนี่ยไม่ใช่ว่าการที่จะไม่ใช้ แต่ต้องรู้จักเรื่องของการนำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับให้ได้มากที่สุด แล้วก็ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอันนั้นเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นใช้อย่างมี แนวทางปฏิบัติใช้อย่างถูกหลักวิชาการนะครับใช้อย่างถูกให้เหมาะสมกับทรัพยากรที่ที่มีอยู่และจะทำให้ทรัพยากรตรงนี้สามารถที่จะอยู่ไปได้เรื่อยๆอย่างยั่งยืนให้เยาวชนรุ่นหลังๆได้ สามารถจะเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพยากรเรื่องของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยจะส่งผลกระทบทำให้ทรัพยากรต่างๆลดน้อยลงไปก็คือเรื่องของทำอย่างไรที่ จะลด ปัญหาผลกระทบต่างๆที่เกิดจากมลพิษเกิดจากขยะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชายหาดที่บางแสนที่พัทยาที่ภาคตะวันออกหรือภาคใต้ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยมีความตระหนักในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การลดการทิ้งขยะลดการใช้ ภาชนะที่เป็นพลาสติกต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้ยกตัวอย่างเช่นผมจะให้ดูว่าแนวทางในการแก้ปัญหาขยะเนี่ยโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันอันแรกก็คือ reduce นะครับก็คือลด ปริมาณขยะที่จะทิ้งให้น้อยลงไปถ้าเราลดตั้งแต่แรกขยะที่จะลงไปสู่ในสิ่งแวดล้อมก็จะน้อยลงไปอันที่สองคือ reuse ครับ reuse คือเอาตัววัสดุต่างๆพวกนี้เอากลับมาใช้ซ้ำใช้ใหม่นะ recycle ก็เอามามาเอาพัสดุต่างๆเอาวัสดุต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรืออะไรก็แต่เนี่ยเอามาย่อยสลายต่างๆไม่ว่าจะเป็นแก้วไม่ว่าจะเป็นกระดาษไม่ว่าจะเป็นพลาสติกต่างๆเนี่ยเอาไปเปลี่ยนกระบวนการแล้วก็เอากลับมาทำใหม่เป็น recycle นะครับต่อมาก็เป็น repair ครับสิ่งไหนที่ยังสามารถที่ยังใช้ประโยชน์ได้ซ่อมแซมได้ก็อย่าไปทิ้งเขาซ่อมแซมก่อนถ้าเราทิ้งเขาเลยก็กลายเป็นขยะแต่ถ้าเราเอาซ่อมแซมใหม่กลับมาใช้ใหม่ก็ repair ซะซ่อมซะโอกาสที่เป็นขยะในธรรมชาติก็จะลดน้อยลงไปและสุดท้ายก็คือ reject ครับปฏิเสธนะครับผลิตภัณฑ์ที่จะก่อให้เกิดปัญหามลพิษต่างๆอันตรายต่างๆเช่นยาฆ่าแมลงน้ำยาขัดพื้นหรือสารเคมีต่างๆแค่เราทำได้ห้าข้อตรงนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของขยะก็จะหมดไปนะและบวกกับเรื่องของการสร้างความตระหนักของพวกเรานะที่มาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยช่วยกันนะครับรณรงค์การลดการใช้ขยะท่องเที่ยว ทำให้การท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆเนี่ยน่าเที่ยว นะก็จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะ ยั่งยืนต่อไปได้
สำหรับใครนะคะที่เหนื่อยกับการเรียนมากๆก็สามารถไปเดินเล่นที่ชายหาด
ค่ะ
แวะมาเยี่ยมพี่ปาน้องแมงกะพรุนพี่ปลากระเบนของเราที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งนี้ได้เลยนะคะ
ได้เลย ค่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อันนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ หน้ามอเลย
คือใกล้มากเลยเดินมาก็ยังได้เลยนะคะถูกไหมคะและท้ายที่สุดนี้นะคะ
ใกล้มากค่ะ
ขอฝากไว้นิดนึง ถึง
ถึงฉันจะไม่ใช่เขา แต่ทะเลก็เป็นของเรานะคะ ค่ะใครที่มีไอเดียเจ๋งๆในการอนุรักษ์การรักษาทะเลเนี่ยก็มาแบ่งปันกันได้นะ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ